บทที่ 3 ปัจจัยของการพิจารณาไตร่ตรอง ความคุ้นเคยกับองค์พระเจ้า อรุณสวัสดิ์พี่น้องชายหญิงของพระผู้เป็นเจ้า เรามาศึกษาร่วมกันต่อ ในคำสอนเรื่องการพิจารณาไตร่ตรอง การพิจารณาไตร่ตรองนั้นสำคัญ เพราะทำให้เราทราบว่าเกิดอะไรขึ้นภายในตัวเรา เป็นการรับรู้ถึงความรู้สึกนึกคิด เรา พิจารณาว่าสิ่งนี้มาจากไหน และจะพาเราไปที่ใด ในที่สุด เราจะตัดสินใจได้อย่างไร และวันนี้เอง เราจะมุ่งเน้นเรื่องที่เป็นพื้นฐานที่สุด ในสิ่งที่ได้กล่าวมานี้ นั่นคือ การอธิษฐานภาวนา การพิจารณาไตร่ตรองต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมนี้ นั่นคือ สภาวะ แห่งการภาวนา การอธิษฐานภาวนา เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการพิจารณาไตร่ตรองฝ่ายจิต โดยเฉพาะในมิติของความสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์และพระเจ้า การภาวนานี้ ช่วยให้เราเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าโดยเรียบง่าย และอย่างคุ้นเคย เรากลับคุยกับเพื่อนสนิท ทำให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่เหนือความคิดอ่าน เข้าใกล้ และสนิทสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้า โดยทันทีทันใด นี่คือความลับ ในชีวิตของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาคุ้นเคยและมีความมั่นใจในองค์พระเจ้า พวกเขาได้พัฒนาสิ่งนี้ และชีวิตของพวกเขาก็เติบโต เขาเรียนรู้ที่จะทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย การภาวนาที่แท้จริงคือ ความคุ้นเคย และความมั่นใจ ในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงอย่าสวดภาวนาเหมือนนกแก้วนกขุนทอง พูดพร่ำทำเพลง อย่าทำเช่นนั้น เพราะการภาวนาที่แท้จริงคือ ความสนิทสัมพันธ์ทันทีทันใด กับพระผู้เป็นเจ้า ความคุ้นเคยนี้ มีชัยชนะ เหนือความหวาดกลัว และความสงสัยในชีวิต เพราะในบางครั้ง การผจญล่อลวงเข้ามาในความคิดและจิตใจ ทำให้เราไม่สงบ ไม่มีความมั่นใจ หรือแม้กระทั่ง รู้สึกข่มขืนในชีวิต แต่น้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า เป็นประโยชน์แก่เราเสมอ อย่างไรก็ตาม แม้เราจะพิจารณาไตร่ตรองแล้ว ผลลัพธ์ก็อาจไม่แน่นอนเสมอไป เพราะเรื่องของชีวิต ไม่ใช่สูตรทางเคมี บางทีชีวิตก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะชีวิตมนุษย์ มีหลายแง่หลายมุม ที่อยู่เหนือความเข้าใจของเรา แม้เราทราบอยู่แล้วว่า เราควรจะคิดอะไรทำอะไร แต่เราไม่ลงมือกระทำอย่างนั้น ดังที่อัครสาวกเปาโลได้กล่าวว่า เพราะข้าพเจ้า ไม่ทราบได้ว่าอะไรดีสำหรับข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้ากลับกระทำสิ่งชั่วร้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนา มนุษย์ ไม่ได้กระทำตามหลักเหตุผล หรือเป็นเพียงเครื่องจักร ที่ทำตามคำสั่ง จึงไม่เป็นการเพียงพอที่จะบอกให้มนุษย์ทำอะไร แต่เป็นหัวใจที่จะแสวงหาความสนิทสัมพันธ์กับพระเจ้าต่างหาก คือสิ่งที่มนุษย์พึงกระทำ ยามที่พ่อคิดถึงอัศจรรย์แรกที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำ นั่นคือการไล่ผีปีศาจ ในพระวารสารโดยนักบุญมาระโก ณ ศาลาธรรมที่เมืองคาเปอรนาอุม พระองค์ทรงไล่ผีปีศาจออกจากชายผู้หนึ่ง ทรงปลดปล่อยเขาจากพระเท็จเทียม เพราะตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว ซาตานพร่ำบอกพวกเราเสมอว่า พระเจ้าไม่อยากให้มนุษย์มีความสุข ปีศาจมันรับรู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า มันจึงไม่อยากให้ชายผู้นั้นเชื่อในพระองค์ มันจึงพยายามกล่าวหาพระองค์ว่า ท่าน มาเพื่อทำลายพวกเราหรือ คริสตชนหลายคน อาจมีความคิดเช่นเดียวกัน แม้พวกเขาจะเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรพระเจ้า แต่เขากลับมีความสงสัยว่า พระเจ้าต้องการให้เรามีความสุขจริงๆหรือ หากเราปฏิบัติตามคำเชื้อเชิญของพระองค์ ชีวิตของเรา อาจจะมีความยุ่งยาก และจะประสบความหายนะ จนเรา ไม่สามารถทำตามความปรารถนาและความฝันใฝ่ในชีวิต ความคิดเช่นนี้ ทำให้เราเกิดความหวั่นกลัวว่า พระเจ้าทรงเรียกร้องจากมนุษย์มากเกินไป และพระเจ้าไม่ได้รักเรามนุษย์อย่างแท้จริง ตรงข้าม ในยามที่เราประสบพบกับพระเป็นเจ้า เรากลับมีความเบิกบานใจ ยามที่ฉันพบกับพระองค์ในการอธิษฐานภาวนา ฉันมีความสุขอย่างยิ่งยวด เราแต่ละคนจะพบความสวยงามนี้ นั่นคือความยินดีเบิกบานใจ ความเศร้า ความกลัว เป็นสัญญาณของการที่เราห่างไกลจากพระองค์ ถ้าท่านอยากเข้าสู่ชีวิตนิรันดร ก็จงปฏิบัติตามบทบัญญัติเถิด นี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงท้าทายเศรษฐีหนุ่มในพระวรสาร น่าเสียดายที่เขารู้สึกว่าการพบกันครั้งนี้เป็นปัญหาชีวิต มีบางสิ่งทำให้เขาไม่สามารถทำตามความปรารถนาในหัวใจ ความปรารถนาที่จะติดตามพระอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ และสามารถอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ได้ แม้เขาจะสนใจและดั้งด้นมาพบพระเยซูเจ้า แต่ความปรารถนาในหัวใจกลับถูกแบ่งออกเป็นสองภาค ในส่วนแรกคือความปรารถนาความร่ำรวยสำหรับเขาแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิต แม้พระเยซูเจ้าไม่ได้บังคับให้เขาตัดสินใจ แต่ตัวบทพระวรสารก็ได้บอกพวกเราว่าเขาปลีกตัวห่างจากพระองค์ด้วยใบหน้าเศร้าหมอง ใครก็ตามที่พยายามหนีออกจากพระผู้เป็นเจ้า จะเป็นผู้ที่ไม่มีความสุข แม้เขาจะเต็มไปด้วยโภคทรัพย์ แม้เขาจะมีทุกอย่างตามใจปรารถนาในโลกนี้ พระเยซูเจ้าไม่เคยบังคับพวกเราให้ติดตามพระองค์ ไม่เคยเลย ตรงข้าม พระองค์กลับแสดงน้ำพระทัยของพระองค์ในหัวใจของพวกเรา พระองค์ทำให้เรารับรู้ทุกสิ่ง แต่พระองค์ก็เลือกให้เรามีเสรีภาพที่จะตัดสินใจเอง นี่คือสิ่งสวยงามที่สุดในการภาวนาแด่องค์พระเยซูเจ้า ยิ่งเราอธิษฐาน หัวใจของเรายิ่งเป็นอิสระ ยิ่งเราเหินห่างจากพระองค์ หัวใจของเราก็ยิ่งเศร้าหมอง และสิ่งที่น่าเกลียดน่าชัง ได้ก่อตัวในหัวใจของเรามนุษย์ หากว่าเราอยู่ห่างจากพระองค์ นับว่าเป็นการยากพอควร ที่เรามนุษย์จะใช้หัวใจพิจารณาไตร่ตรอง เพราะดูเหมือนว่าจะเป็นการหลอกลวงทางความคิดเท่านั้น แต่ความคุ้นเคยกับพระผู้เป็นเจ้า ทำให้ความเคลือบแคลงสงสัยนี้ มาลายหายไปด้วยความละม่อม ชีวิตของเรา จะเปิดรับ แสงอันอบอุ่น ดังเช่นนักบุญเฮนรี่นิวแมน อธิบายไว้อย่างสวยงามว่า บรรดานักบุญ เปล่งแสงออกมา ในอากัปกิริยาอันเรียบง่ายของพวกเขาในทุกๆวัน เป็นการแสดงความรัก ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้กลับเป็นไปได้ เช่นคู่สมรส ที่ใช้ชีวิตคู่กันอย่างยาวนาน พวกเขารักกันและกัน และในที่สุด ชีวิตก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน หรือมีคำกล่าวคล้ายๆกันเกี่ยวกับการภาวนาแห่งความสัมพันธ์นี้ว่า เป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่กลับมีประสิทธิภาพ และเป็นธรรมชาติมาก ความสัมพันธ์นี้เป็นราวกับน้ำพุ ที่หลั่งไหลออกมาจากส่วนลึกของหัวใจ ในห้วงภาวนานี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการกล่าวพร่ำเพรื่อ ไม่เลย แต่เป็นเรื่องของการเปิดหัวใจ หาพระเยซูเจ้า และทำให้ชีวิตใกล้ชิดกับพระองค์ อนุญาตให้พระองค์เข้ามาในจิตใจ และสัมผัสถึงการประทับอยู่นี้ เราไม่สามารถพิจารณาไตร่ตรองได้ หากไม่มีพระเยซูเจ้าเข้ามาในหัวใจ และความคิด เราไม่สามารถทำตามสิ่งที่พระเยซูเจ้าต้องการได้เลยหากไร้พระองค์ จงสวดขอพระสถานนี้ เพื่อเราจะได้สนิทสัมพันธ์ และเป็นเพื่อนกับพระองค์ เป็นดังเพื่อนสนทนากับเพื่อน พ่อเอง รู้จักภรดาท่านหนึ่ง ที่ทำหน้าที่เฝ้าประตูในหอนอนของโรงเรียน ทุกครั้งที่ท่านมีเวลา ท่านจะหาโอกาสไปที่วัดน้อยและกล่าวสั้นๆว่า สวัสดีพระองค์ เพราะความสนิทสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้า ท่านไม่ต้องสวดภาวนาพร่ำเพรื่อไม่เลย ท่านแค่กล่าวในใจว่า สวัสดีครับพระองค์ ผมรู้ว่าอยู่ใกล้พระองค์และพระองค์ก็อยู่ใกล้ผม นี่คือความสัมพันธ์ที่เราต้องมี ในการอธิษฐานภาวนา เป็นความใกล้ชิด เป็นความสนิทสัมพันธ์ เช่นพี่น้องชายหญิงในครอบครัว เป็นความสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้า รอยยิ้ม อากัปกิริยาที่เรียบง่าย ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก เพราะมันไม่ได้มาจากหัวใจของเรา ดังที่พ่อได้กล่าวมา จงพูดกับพระเป็นเจ้า เช่นกับเราพูดกับเพื่อนสนิทของเรา นี่คือพระสถานที่เราต้องสวดให้แก่กันและกัน เป็นพระสถานที่ทำให้เราเห็นพระเยซูเจ้า เป็นเพื่อนสนิทของเรา เป็นเพื่อนผู้ยิ่งใหญ่ เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ไม่คิดทรยศหักหลัง หรือทอดทิ้งเรา แม้เราจะทอดทิ้งเขา เพื่อนคนนี้ อยู่ที่ประตูหัวใจของเราอยู่เสมอ เพราะมีพระองค์อยู่ ลูกไม่ปรารถนาจะรับรู้สิ่งใดอีกเลย แม้พระองค์จะนิ่งเงียบ แต่พระองค์ก็อยู่ใกล้ๆ เพราะพระองค์ทรงซื่อสัตย์ และประทับอยู่ในหัวใจของพวกเรา จงสวดภาวนาเช่นนี้เถอะ สวัสดีพระองค์ เป็นคำทักทายที่ออกมาจากหัวใจ และความสนิทสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้า จงภาวนาสั้นๆ และจงหมั่นที่จะทำคุณงามความดีในชีวิต พ่อขอขอบคุณ